Blood.
เสียงพี่ลงไปด้วยอ่ะ โอเคเปิดละ คือแบบแม่งหามากตีบักเนี้ยเอ้ยไม่รอพี่เลย ใช้เม็ดม่วง3 เม็ดไปเลย แต่สับเร็วๆนะ เอาพอเกตหมดแล้วกด skill 2กด skill 2กด skill 2เลย กด skill 2ตี้มึงกด
You must pay.
เออนั่นแหละ
Faster.
โอเค เปลี่ยนเป็นเหลืองม่วงๆเอาไว้
เกลียดการโดนสตัน
Deadlier.
เพราะกำลังเจอคน ตี้กูบอกว่ามึงอย่าใช้ ulti ยังไง
โป๊ะ
เออเออเออนั่นแหละ
โอ้โหแม่งเลย
เฮ้ย บ้าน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  กูเกลียด Google บ้านบ้านบ้าน อะไรมึง กูเกลียด Google มากเลย Google อยู่ดีแม่งขึ้น ว่าเห็นบั๊กแล้ว